ถ้าใครอยากสนับสนุนผม หรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 131 ในวันที่วันนี้ก็มาถึงโรงงานใต้ดินใช้แบงก์ปลอมใช้ทำแบงก์ปลอม แต่ตอนนี้ได้หยุดผลิต และคนงานที่เหลือเพียงน้อยนิดก็เตรียมการจะถอยหนี โรงงานผลิตแบงก์ปลอมหมดหน้าที่แล้ว คุณจอห์นดูสิ่งนี้สิ ผมอยู่ในสภาพจอห์นสมิธเปิดประตูเหล็กตามที่ยูกิเมะกระตุ้น ที่นี่มีกองเหรียญมากมายถึงเพดาน ยอดเลย ธนบัตรปลอมส่วนมากแลกเป็นเงินแล้ว ได้มาเหลือเฟือแล้ว ข้างในสุดของฐานใต้ดินที่ค่อยๆเป็นคุก ถูกนำมาเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่ ใจผมเริ่ม ปิล้นด้วยความสำราญซึ่งมาจากเสียง สำราญของคือมาเสียงกระทบกันของเหรียญนับไม่ถ้วน โรงงานผลิตแบงก์ปลอมนี่ยังไม่ความไม่แตก ทั้งสภาพการค้าและบริษัทนิโชโกชิก็ยังคงสืบถึงเรื่องของเมืองนอกกฎแล้ว แต่จากจุดนั้นก็พบร่องรอยไม่ได้ เพราะผมโดดเรียนมาเฝ้าให้ทั้งวันและทั้งคืน ดังนั้นจึงตัดขาดความเชื่อมต่อระหว่างเมืองนอกกฎ และกับเมืองใต้ดินได้นี่เป็นอันเด็ดขาด ทุกคนจากบริษัทนิโกชิก็พยายามกันเต็มที่ที่ดีที่สุด แต่พวกเธอพยายามกันหนักเกินไปจนถึงขั้นเป็นศูนย์เป็นศัตรูกับสภาพการค้า ถึงแม้จะมีสูตรโกงความรู้ก็ไม่อาจต่อกรกับบริษัทยักษ์ใหญ่ได้หรอก ถ้าเป็นเช่นนี้ผมก็คงช่วยเป็นบอสของโลกองค์กรใหญ่ในเงามืดที่ควบคุมเศรษฐกิจของโลกอยู่เบื้องหลัง ควบคุมให้บริษัทนิโชโกชิถูกควบคุม ถูกรวบรวมจากกิจการเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัทนิโชโกชิบริษัท JAY และผมก็จะกลายเป็นพลังในเงามืดอย่างแท้จริงพวกเธออาจเครียดแค้นแต่ก็จงยอมรับในความชะตากรรมซะเถิด เพราะว่านี่คือเส้นทางของการเป็นพลังในเงามืดที่เหลือแค่เอาบัตร ของจริงอีกกองไปแลกเป็นเงินของสภาพการค้าเป็นอันเสร็จสิ้น สภาพการค้าไม่มีความสามารถจะรับแลกกระดาษพวกนี้เป็นเงินได้อีกแล้ว การล่มสลายของบริษัทและ ระบบเครดิตกำลังเริ่มขึ้น ยูกิเมะกระจายธนบัตรออกไปโดยเก็บรวบรวมของจริงมาด้วย เหลือเพียงแค่ธนบัตรของจริงพวกนี้ไว้ไปแลกสภาพการค้า สภาพการค้าจะล่มสลาย สภาพการค้าแทบจะไม่มีเงินสดเหลือให้แลกอีกแล้ว เมื่อความเป็นจริงข้อนี้ถูกเปิดโปง สภาพการค้าจะล่มสลาย ผลกระทบที่ตามมา ย่อมมีบริษัทนิโกชิแน่นอน เมื่อสภาพการค้าล่มสลาย ผู้คนก็จะเกิดความสงสัย บริษัทนิโกชิจะไหวแน่หรอ สุดท้ายเองก็จะเหลือเพียงแค่ผมที่มีเงินสดซ่อนซื้อกิจการซึ่งกำลังย่ำแย่ก่อขึ้นเป็นบริษัท JIY J&Y เป็นอันเสร็จสิ้นแผนของยูกิเมะ รายละเอียดปลีกย่อยจากต่างออกไปนิดหน่อย แต่แผนโดยรวมก็คงประมาณนี้มั้ง นั่นสินะ มีธนบัตรปลอมมากมายอยู่ตลอดทำให้เงินเฟ้อถีบตัวขึ้นสูง อัตราการเพิ่มที่ ผมเอาข้อมูลที่ได้จากเบต้ามารายงานเพื่อทำให้ตนเองรู้แน่นปึกและสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างละเอียด คุณจอห์นสมิธศึกษาดีถึงป่านนี้เชียวหรือแน่นอน คิดถูกจริงๆที่อยู่ข้างกับคุณจอห์นสมิธหากไม่มีคุณจอห์นสมิธแผนนี้คงไม่สำเร็จ ไม่ใช่แค่พลังของฉัน พลังของกิเมะก็เป็นสิ่งสำคัญ ได้ยินเช่นนี้ก็ปลื้มใจยูกิเมะยิ้มออกมาตอบ เราทั้งสองฝ่ายต่างยื่นมือออกมาจับมือกัน งั้นเพื่อให้จบงานอย่างสวยงาม คุณจอห์นสมิธช่วยเฝ้าระวังเมืองนอกกฎกับโรงงานนี้จนเสร็จที เข้าใจแล้ว ระหว่างนี้ตัวเราจะเอาบัตรปลอมไปเอาบัตรธนบัตรไปขึ้นเงินกับสภาพการค้าเอง ฟังคำของกิเมะแล้วผมก็รู้สึกแปลกๆ กิจกรรมของกิเมะที่ร่วมอยู่ในวงการการค้า คือบริษัทจิ้งจอกหิมะขาว ซึ่งมีนัตสึกับคานะร่วมประชุมเป็นตัวแทน ยูกิเมะเป็นคนวางแผน จึงไม่เคยเปิดเผยตัวตน เพราะว่ายูกิเมะกับผมเป็นบอสขององค์กรใหญ่ในเงามืดที่ควบคุมเศรษฐกิจของโลกอยู่เบื้องหลัง จึงไม่ควรเปิดเผยตัวตนสู่เบื้องหน้า ยูกิเมะจำเป็นต้องไปเองหรือ แน่นอนว่าจะให้อยู่กับนัตสึกับคานะเป็นตัวแทนของบริษัทหิมะ ไปเองก็ได้หรอก แต่ว่ายูกิเมะไม่ให้คนอื่นไปแทนก็ได้นี่ แต่ยูกิเมะให้คนอื่นไปแทนก็ได้นี่ก็คือยูกิเมะมันไม่ยอมนะครับประมาณนั้นยูกิเมะเป็นพลังในเงามืดเช่นต้องซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังสิการไปเองตัวเราเองมีความหมายหรือดวงตาของยูกิเมะมีความเศร้าแผงไว้นี้นี่เองเอาเถอะคนเราล้วนแต่มีก็คือล้วนแต่มีเรื่องในใจนะครับประมาณนั้นหากไม่มีการอกหักครั้งนี้ตัวเราเองคงไม่เป็นมิตรที่ดีกับคุณเช่นนี้ ยังไงช่วยรับฟังเรื่องเก่าก่อนตัวเราสักหน่อยวางใจเถอะว่าแล้วยูกิเมะก็เริ่มเล่าความหลังคราวก่อน ค้างอยู่ที่เรื่องของเด็กซึ่งน้อยซึ่งกับมารดา เป็นเรื่องต่อจากนั้นระหว่างมารดาออกไปล่าหมู่บ้านถูกเผ่าศัตรูรุกราน นอกจากมารดาที่ถูกสามหางนอกจากมารดาที่มีสามหางแล้ว ชาวบ้านที่ไร้พลังต่อสู้ได้ทำได้แต่เพียงหลบหนีตัวเองก็ซ่อนอย่างสั่นกลัวภายใต้ประตูที่ถูกถีบพังมีกลุ่มชายคนหนึ่งเข้ามาห้องที่ตัวเราซ่อนอยู่ ตัวเราโดนลากออกจากใต้ดินและถูกมองด้วยสายตาเหยียดหยามและหยาบช้าขณะที่คิดว่าจบสิ้นแล้วได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาตรงหน้าและฟันใส่พวกสายตาหยาบช้านั้นเป็นผู้ชายที่กำลังเสริม จากเผ่าใหญ่ที่เป็นมิตร ชายหนุ่มหน้ามนผู้มีหูและหางสีดำเขามีนามว่าเกตันเขาร่วมกอดกับตัวเราใน ให้วางเข้าร่วมกับเราให้วางใจประมาณนั้น และปลอดภัยเป็นเรื่องราวตอนที่เรายัง14ส่วนเกตันอายุ17ดวงตาใสเหมือนน้ำของยูกิเมะเริ่มโหยหาอดีตเมื่อนานมาแล้ว พบกับเกตันเป็นครั้งแรกเป็นรักแรกครั้งแรกของยูกิเมะหลังจากถูกเผ่าศัตรูโจมตีหมู่บ้านของยูกิเมะก็ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยความร่วมมือช่วยเหลือจากเผ่าหมาป่า ตอนนี้วีรชนผู้ยิ่งใหญ่ชีวาเพิ่งสิ้นชีพประเทศมนุษย์สัตว์จึงตกอยู่ในภาวะสงครามเผ่าที่แข็งแกร่งรุกรานเผ่าที่อ่อนแอกว่าเพื่อแย่งชิงตัวตนเป็นวีรชนต่อไปสภาพเช่นนี้ไม่แปลกใจเลยหากจะใส่ใจกับการเสริมกำลังของตนมากกว่าความเป็นอยู่ของพันธมิตรแล้วลูกสาวเพียงคนเดียวของสภาพสามหางแห่งหมู่บ้านกับบุตรของผู้นำเผ่าหมาป่าใหญ่ก็ถูกกำหนดให้เป็น ความเป็นให้มั่นหมายกัน ยูกิเมะหลงไหลในตัวเกตันยินดีเป็นอย่างยิ่งแม่ของยูกิเมะเองก็ถูกใจในตัวเกตันที่ช่วยเหลือยูกิเมะไว้เกตันก็พอใจในความสวยงามของยูกิเมะทั้งคู่ได้รับความอวยพรจากทุกคนให้มั่นกันพิธีสมรสเป็นทางการ และจัดขึ้นเมื่อยูกิเมะอายุ15โตเป็นผู้ใหญ่ก่อนจะแต่งงานอย่างเป็นทางการทั้งคู่ยังร่วมกันไม่ได้ยังอยู่ร่วมกันไม่ได้ทั้งคู่ต่างหมู่บ้านกันเดือนหนึ่งเกตันจะมาเยี่ยมหมู่บ้านยูกิเมะหลายครั้งเป็นช่วงเวลาอันมีค่าของทั้งสองฝ่ายที่อื่นใด เป็นความสามารถเป็นความทรงจำที่ไม่อาจมีใครมาทดแทนได้ แต่ว่าช่วงเวลาแห่งสันติได้อยู่ไม่นานเผ่าใหญ่ที่กำลังใกล้เคียงเริ่มสู้รบกันและเผ่าจิ้งจอกกับเผ่าหมาป่าใหญ่ก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวพันด้วย อยากเป็นพลังเงามืดตอนที่132พวกยูกิเมะถูกบังคับให้ต้องเลือกข้างระหว่างอยู่ฝ่ายเผ่าใด เมื่อเผ่าใหญ่เป็นพันธมิตรกันบังคับเกณฑ์ทหารไปร่วมรบก็มีเผ่าศัตรูที่คิดล้างแค้นเป็นตัวเลือกที่ไม่มีคำตอบถูกรออยู่จึงเลือกที่ไม่เป็นพันธมิตรและไม่เป็นศัตรูกับเผ่าใดโดยการยื้อรั้งไว้ให้คำตอบซื้อเวลาจนกว่าจะเห็นโอกาสและนี่คือตัวเลือกที่โง่เง่าที่สุดของผู้ที่ไม่เข้าใจความโหดเหี้ยมของช่วงเวลาสงคราม เผ่าหมาป่าใหญ่มีพลังเผ่าจิ้งจอกมีสติปัญญาหากทั้งสองเผ่าจับมือกันก็จะก้าวข้ามสงครามนี้ไปได้แต่ความเป็นจริงไม่ได้หอมหวานเช่นนั้นหมู่บ้านของเผ่าจิ้งจอกกับเผ่าหมาป่าใหญ่ถูกทำลายราบคาบในเวลาเดียวกันและในคืนเดียวกัน หมู่บ้านซึ่งถูกย้อมด้วยเลือดและถูกเผาไหม้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าหมาป่าอย่างเกตันแม้จะต่อสู้อย่างหนักหน่วงก็ทำได้เพียงพาคู่หมั้นเพียงคนเดียวหลบหนีเมื่อตะวันขึ้นทั้งคู่ก็ได้แต่ดูซากศพ และซากปรักผักพังที่ดำเป็นตะโกถ้าหากมีข้ามีพลังมากกว่านี้แล้วก็ คุณจะต่อสู้ได้ดีแล้วยูกิเมะกอดเกตันที่เจ็บปวดและปวดร้าวเอาไว้ถ้ามีพลังมากกว่านี้ก็จะไม่ถูกแย่งชิงไม่ใช่ความผิดของคุณหุบปาก ความโกรธของเกตตันทำให้ยูกิเมะสั่นกลัว โทษทีไม่เป็นไร แล้วก็เกตตันก็ก้มหน้าออกมา ข้าเสนอกับทุกคนแล้ว หากมีพลังนี้ก็จะกุมชัยชนะในสงครามนี้ไว้ได้โดยไม่ต้องยืนอยู่กับอีกฝาก ไม่อยู่กับอีกฝ่ายไหนประมาณนั้น พลังนี้นี่ไง เกตันกล่าวแล้วเอายาเม็ดสีแดงดั่งเลือดออกมา ต้นตอพลังหากกินสิ่งนี้จะได้รับพลังมหาศาล แต่ทุกคนกลับปฏิเสธ โดยที่ไม่ยอมพึ่งพาพลัง เลือกที่จะยอมรับเลือกที่จะจับมือกับกันและก้าวสู่สงครามครั้งนี้ โง่เง่านัก ก็เลยฆ่าซะให้หมดเลย เกตตันหัวเราะคึกคักทำให้ยูกิเมะถอยหลังและก้าวหนึ่งถอยหลัง เกตตัน นี่ยูกิเมะ ที่ฆ่าพ่อแม่แกคือข้าเองแหละ พูดอะไรออกมา แม่ของยูกิเมะหายสาบสูญไปในสงครามโจมตีจากเผ่าใหญ่ ยูกิเมะเองได้แต่หวังคงมีชีวิตรอดให้อยู่สักพักหนึ่ง เพราะยายผู้หญิงนั่นคัดค้าน แผนของข้าได้พัง แต่แค่ยอมรับยาได้รับการคุ้มครองจากลัทธิแล้วแท้ๆลัทธิอะไร นี่สิ นี่เกตัน ฉันออกจะโง่ ไม่เข้าใจที่คุณพูด นี่ล้อเล่นสินะ ล้อเล่นห่าอะไร ข้าเล็งจากการที่คอหลังจากด้านหลังเองล่ะ ถ้าแค่ ไม่มีอีนั่นแล้วก็เกตันโกรธโกหกสินะ เกตันโกหกสินะยูกิเมะกล่าว ยูกิเมะก้าวถอยหลังอีกก้าว วิธีปกป้องแกกับหมู่บ้านมีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ไม่อย่าเข้ามา ปฏิเสธทำไม เอาเริ่มแก้แค้นกันเถอะ ว่าแล้วเกตันเริ่มส่งยาเม็ดสีแดงให้ยูกิเมะ แกก็กินสิ่งนี้เข้าไปสิ เพื่อที่จะไม่ได้ถูกแย่งชิง ไม่มีทางเลือกอื่น หากมีพลังอยู่ในมือ ก็จะฆ่าไอ้พวกที่แย่งชิงสิ่งต่างๆ ไปจากพวกเราได้ ถ้าไม่เป็นฝ่ายแย่งชิง ก็จะมีแต่ถูกแย่งชิง ไม่อย่าเข้ามา ในที่สุดยูกิเมะก็หันหลังแล้ววิ่งหนี แกก็จะปฏิเสธข้าเช่นนี้หรือ เกิดแรงกระทบที่ด้านหลังของยูกิเมะแล้วก็ล้มลงหน้าคว่ำแผ่นหลังเลือดอาบจากบาดแผล อย่าได้ปฏิเสธพลังทำไมกันเกตัน จงอย่ากลัวการแก้แค้น ถ้าไม่แย่งชิงก็จะถูกแย่งชิง ไม่หยุดเถอะ ยังปฏิเสธอีกหรือดาบของเกตันฟันเข้าที่หลังยูกิเมะพยายาม คลานหนีครั้งแล้วครั้งเล่า แม้แผลจะไม่ลึก แต่ก็ทำให้จิตใจของยูกิเมะถูกฉีกพังทลายได้ เกตันย่ำยีและกระซิบใส่ยูกิเมะที่หอบบาดเจ็บ เอาละยูกิเมะกินสิ่งนี้ซะ แล้วไปแก้แค้นด้วยกัน ไม่คำปฏิเสธเป็นการต่อต้านสุดท้ายที่ยูกิเมะแสนเจ็บปวดจะทำได้ แล้วยูกิเมะก็หมดสติไป ลืมตาตื่นอีกทีก็เป็นเวลากลางคืน แผลที่ยังเจ็บอยู่มีแต่เลือด แผลที่ยังคงเจ็บอยู่ แต่เลือดหยุดไหลแล้ว ไม่เห็นตัวเกตัน แต่ไม่รู้ทำไมเสื้อของยูกิเมะเปื้อน เลือดเกตันจำนวนมาก ตอนหมดสติยังไม่มีเช่นนี้ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าไม่ใช่เลือดของตนเอง ไม่ใช่เลือดของตนเอง คือที่มันไม่รู้ว่าที่มันรู้ว่าที่ยูกิเมะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็คือมัน ยูกิเมะมีจมูกที่ดีครับยูกิเมะยืนอย่างเจ็บปวดทรมานและไปสู่หมู่บ้านเพื่อตามหาร่องรอยของพ่อแม่ ในไม่ช้าก็พบเศษซากของพ่อแม่ถูกหั่นคอ แม่ซึ่งตายด้วยสีหน้าประหลาดใจ หางฟูฟูและนุ่มทั้งสามซึ่งชอบเป็นที่สุด มอดไหม้สิ้นดี มารดาแม่ถูกสังหาร เพื่อนเองก็ด้วย เพื่อนบ้านทุกคนถูกฆ่าหมด หมู่บ้านถูกเผาทลาย ถูกเงินถูกปล้นชิง คู่หมั้นที่รักกลายเป็นศัตรู น้ำตาไหลริน เป็นการมองแม่ที่รัก และบ้านเกิดที่มอดไหม้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็กัดฟัน บัดนี้เหลือเพียงศัตรูที่แย่งชิงทุกอย่างไปจากเธอ แต่ทว่าทั้งเงินทั้งพลัง หรือญาติพี่น้องก็ไม่มีสักอย่างสำหรับเด็กสาวอายุ 14 ปีย่อมเป็นชีวิตที่ยากลำบากยูกิเมะได้แต่ใช้ชีวิตรอดอย่างโสเภณีบริการตามสนามรถเร่ร่อนอย่างที่ต่างๆ พออายุ 11 ก็ขายตัวเช่าช่องชั้นสูง จนขึ้นสู่จุดสูงสุดของวงการ เธอมีความร่ำรวย แล้วต่อไปก็แสวงหาพลัง เธอซึ่งครั้งหนึ่งถูกแย่งชิงทุกอย่างไป คราวนี้ใช้พลังแย่งชิงทุกอย่างมาจากศัตรูบ้างยูกิเมะเล่าทุกอย่างจบด้วยแววตาอ่อนโยน ตัวเรามีชีวิตอยู่เพียงเพื่อล้างแค้น คุณจอห์นสมิธรู้แล้วสินะ ว่าตัวเราไม่ได้สนใจในการค้าหรือทรัพย์หรือสมบัติหรอก เป้าหมายของเราคือแย่งชิงทุกอย่างมาจากเกตตัน ไม่ว่าจะความร่ำรวยหรือพลัง และสุดท้ายก็ชีวิต แย่งชิงทุกอย่างที่มันสร้างขึ้นมา เพื่อครั้งนี้จะมีพลังหลังจากธุรกิจ และพลังของคุณจอห์นสมิธขอโทษที่หลอกกัน โปรดยกโทษให้ ในที่สุดโอกาสแก้แค้นก็มาถึง จะได้แก้แค้นเสียที ดีจริง ๆ ที่ได้สนิทกับคุณจอห์นแล้วยูกิเมะก็หัวเราะซุกซน เอาล่ะ จะได้ประตัดสินกับเกตตันแล้ว ช่วยเชื่อมั่นในตัวเรา รออยู่ที่นี่เถอะยูกิเมะยิ้มแล้วก็ลุกขึ้น ขอให้มีชัย ฉันเองก็ใกล้เวลาออกไปแล้ว ถ้างั้นไปด้วยกันจนถึงทางออก จอห์นสมิธคุยกับยูกิเมะทั้งสองคนออกจากห้องด้วยกัน